สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อเสาร์วันจันทร์พี่น้อง มาอยู่ทางอำเภอไชยวานเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพราะว่ามาส่งมันหมักเข้าเจ้าพี่น้องก็เลยมาเบิ่งตลาดงัวทางไชยวานพี่น้อง ตลาดควาย เพิ่นมีทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้องทั้งอำเภอไชยวาน เพิ่นเปิดทุกมื้อวันจันทร์พี่น้อง อยู่ ทางเขานี่แหละทางแยกมาอันลูกน้ำตาลพี่น้องเขามาสิไปไชยวานน่ะอยู่ อยู่ทางดำติดทางดำแหละพี่น้องมีซอยเข้ามาทางเขาง่ายๆพี่น้อง
เบิ่งรถ
ก็เช้ามื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งราคาควายก่อนพี่น้องสวยจักหน่อยจังสิไปเบิ่งราคางัว
แข้งขา
เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ ควายพ่อพันธุ์พี่น้องเพิ่นเพิ่นกำลังเบิ่งราคากันอยู่
มันมันมาตัวดีตัวยุบ
จะเป็นลูกบ้านๆเนาะใหญ่เนาะ
ฮะ
ลูกบ้านๆบ่ ลูกเบิ่ม
บ่บ้านนี่กล้วย
โอ้ลูกพ่อพันธุ์อยู่
ก็พอพันธุ์อยู่ดิผมว่า
โอ้ลูกพ่อพันธุ์อยู่
อ๋อมันนิสัยมันดี
อืม สูงร้อยสี่สิบเนาะ
ว่าที่ที่ขึ้นมาดิ
ร้อยสี่สิบขึ้นพี่น้อง
พอลำแพ้ว
จักปีอายุเพิ่น
ผมก็ได้สามเป็น สามปีกับสองเดือน
สามปีสองเดือนพี่น้องโอ้ยาวพี่น้องลำตัวเพิ่นยาวดี สามปีสองเดือนพี่น้อง ค่อยผู
ดีเติบอยู่
เปิดไว้จักบาทละตา
เปิดไปหกสิบสอง
หกสิบสองเนาะราคานี่ต่อได้เนาะตาเนาะ
ได้
ไอ้ห้อยซื้อบ้างได้บัดนี่
ฉลอง
สลองอยู่ไสบ้าน
ยวนพิธาน
สีถาดเบอร์โทร
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หกศูนย์หนึ่งสี่
หกศูนย์หนึ่งสี่
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่ในห้อยสลองเนาะ สีถาดพี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากเฮ็ดพอพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อโทรสอบถามต่อรองราคาได้พี่น้อง ห้อยสลอง ทั้งสีถาดพี่ละพี่น้อง ควายควายงาม ควายงามพี่น้อง ควายเถิกพ่อพันธุ์ ลำโตดีพี่น้อง สูงร้อยสี่สิบขึ้นเพิ่นว่าราคาหกสิบสองราคานี่ต่อได้พี่น้อง มาฟังพี่พี่น้องของเฮาบ่นี่
บ่ค่ะ
ของไผเนาะ ควายเถิกทั้งเฮาเลยสั่นตัวใด
แต่บ่มี
โอ้บ่ได้มาซื้อบ่ โอ้มาหาเบิ่งควายเนาะ ควายบ่หลายมื้อนี่แต่เก่าหลายบ่
อันก็หลายอยู่ฝนตกเนาะ
ฝนตกเนาะ
จักหน่อย
โอ้อัน เขาสวยบ่ โอ้มื้อนี้มันนั่นพายุเข้าพี่น้องฝนตกควายยังบ่หลายอยู่ เพิ่นว่าจักหน่อยเพิ่นจังสิหลายว่าซั่น พี่น้องมา พามาเบิ่งทั้งพี่พี่น้อง อันนี้บักเถิกเนาะ มาฟังพี่
เอ้ามันมันบ่แม่นมันบ่หนามันขายเขาแล้วสามตัวแล้วมื้อนี้นัดก่อนนั่น
ไม่ยังค่อยหน่อยบ่ จักบาทละนี่
เพิ่นห้อง สิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สิบเจ็ดห้าร้อยเนาะ
เออ
เป็นควายหน่อยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้อง ฟังพี่พี่น้อง
เปิดไว้สิบสามครับ
นี่พี่น้อง
ล้านสามหรือแสนสามแสนสามไม่ได้ถึงล้านดอกกันให้ถึงล้านนี่
โอ้ โอ้
น้ำเลี้ยงดูปูเทียยางคักเลยครับเออเปิดไว้สิบสามครับแม่ลูก
เป็นแม่ลูก
แล้วเห็นกระเจ้าว่าเว้าได้เป็นล้านเออลูกแม่แม่ลูก
อืม ลูกแม่บ่
ครับลูกแม่
ลูกลูกหยังล่ะลูกเพิ่น
ลูกผมครับ
ลูกกลมเนาะโอ้พี่น้องขาวจนพูนเลย
ครับผม เออทรงลูกว่าต้องห่วงกล้วยแม่นี่
แม่มันได้ลูกจักตัวแล้ว
นี่ตัวตัวสองยืนอยู่น้ำนี่ตัวสามที่ไปท้องแล้วครั้บแม่เขาท้องได้สองเดือนกว่า
โอ ท้องท้องหยังท้องหยัง
ท้องของสายทายาทของเงินเงินอุทัยครับ
เงินอุทัยเนาะ
ครับควมตัวครับลูก
จักเดือนแล้ว
สองเดือนกว่าครับ
ท้องได้สองเดือนเนาะลูกลูกสาว
ครับ ลูกสาว
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
สูงร้อยสามสิบห้า
ร้อยสามหาเนาะ
ครับ
ลูกที่สองสามในท้องเนาะ
เออลูกได้หัวตาได้หกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละครับพอดี้เจ็ดเดือน
โอ ลูกก็ลูกงัวกลมควายกลมเนาะ
ลูกผมครับ
ราคาเปิดไว้เท่าไหร่
เปิดไว้สิบสามครับ
แสนสาม
ครับผม
แสนสามหมื่น
ต่อรองได้ครับ
ราคาเนี่ยต่อได้เนาะ
ครับผม
ห้อยหยังละซื้อเฮา
ห้อยจานบ้านดุงครับ
จานบ้านดุงเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดเจ็ดหก
แปดเจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้า
ศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าห้อยห้อยจานเนาะ
ห้อยจานบ้านน้องปอครับ
บ้านน้องก่อพี่น้องอันแม่นก็แม่นบ่
บ้านดุงครับ บัวครับของของของป๋าผู้หนึ่งครับ
บ่แม่นเนาะ นี่พี่น้องผู้ใด
ผมมาโค้มเดียวนี้ครับ
ผู้ใดสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยงพี่น้องโทรมาสอบถามนะเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
รถครับ พื้นฐานดีเรียบดี
ควายแม่ลูกพี่น้อง
ลูกมันก็ใส่ประเด็นเนื้อ
แต่ว่าเจ้าของเพิ่นจักอยู่ไส
ใหญ่สูง
เจ้าของเพิ่นไปหาเลาะบ่งัวอยู่พี่น้องเพราะว่ามันมีตลาดงัวข้างๆกันนี่พี่น้อง เป็นแม่ลูก
เราบ่ได้ลาม
แม่ลูกลูกตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะ ลูกผู้พี่น้องลูกผู้ เป็นลูกผู้ ครับ เจ้าของเพิ่นหันบ่อยู่ เจ้าของเพิ่นจักไปทางใด ควายบ่หลายพี่น้องเพราะว่าฝนฝนตก ฝนตกควายบ่หลายปานใด เพราะว่าพายุเข้า ตลาดทั้งมัน อำเภอไชยวานพี่น้องตลาดนัดโคกระบือ เปิดทุกมื้อวันวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดต้องการอยากได้ควายงัวไปเลี้ยงมาได้พี่น้องมาได้หรือว่ามาสอบถามราคามาเทียบราคาได้พี่น้อง มาทั้งอันอำเภอไชยวาน แต่เก่า ก็ควายหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ควายยังบ่มีเดี๋ยวรออีกจักหน่อยพี่น้องราคามันมาอีก ควายงามพี่น้องข้างไผล่ะข้างเฮาบ่
ค่ะ
แม่ลูกกันบ่
แม่ลูกค่ะ
โอ้ลูกคือตัวใหญ่แท้แม่
ค่ะตัวใหญ่อันนี้ลูกแรกค่ะ
โอ้ลูกแรกเพิ่นเนาะ
สองในท้อง
โอ้ลูกสาวเพิ่นบ่ลูกแรกบ่นี่
ค่ะแม่นค่ะ
สมบักหยังไว้บักนี่พ่อเพิ่น
อันอันนั้นนี่ท้องว่างค่ะ อันนี้
บ่อันอันพ่อเพิ่นอันพ่อตัวพ่อเพิ่นนี่ไหม
กัดพ่อสิงโต
โอ้ลูกบักสิงโตนี่เนาะ
แม่นสิงโตค่ะ อันนี้กระทับสิงโตอีก
โอ้ลูกสิงโตอันนี้ก็ทับสิงโตไปคือกัน
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นนี่ลูกสองในท้องนี่
แม่นค่ะ
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ล่ะ
แม่สูงร้อยสามสิบห้าบวก
ร้อยสามสิบห้าพี่น้องทับสิงโตไว้เนาะ ตัวนอกก็ลูกสิงโตตัวในก็ได้สิงโตอีกพี่น้อง
แม่นค่ะ
ได้จักเดือนเลยอันทับไว้นะ
อันนี้ได้เก้าเดือนค่ะ
โอ้ใกล้สิคลอดแล้วเนาะ
ค่ะ
นมไข่ล่ะพี่น้องเก้าเดือน
นมไข่แล้วค่ะลงแล้ว
ราคาแม่กับลูกนี่เท่าไหร่
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทค่ะต่อรองได้
แสนห้าหมื่นห้าพันเนาะต่อรองได้เนาะ ถ้าสมมติว่าแยกก็แยกได้เนาะ
แยกได้
ลูกสาวเพิ่นตกเท่าไหร่นะถ้าแยก เจ็ดหมื่นเนาะ
ค่ะ
แม่เพิ่นได้บ้านนี่
แม่แปดสิบห้าค่ะ
แม่แปดสิบห้าพี่น้องหันแยกแยกได้เด้อพี่น้องเด้อห้อยหยังล่ะซื้อเฮา
นางน้อยค่ะนางน้อย
นางน้อยเนาะอยู่ไสบ้าน
หลานนายฮ้อยทีค่ะ
หลานในห้อยที่เนาะอยู่ไสบ้านเฮา
ค่ะ บ้านไชยวานนี่ล่ะ
ไสบ้านเนาะ
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรพี่น้องแน่
ศูนย์หกห้าค่ะ
ศูนย์หกห้า
หกหนึ่งสองสอง
หกหนึ่งสองสอง
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่ให้ห้อยนางน้อยเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อโทรมาสอบถามมาต่อรองราคาเพิ่นเอาพี่น้อง ห้องเวลาด้วยเหรอแม่ลูก ราคาเพิ่น
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้าเนาะ ลูกจักตัวเหรอฮะ
ลูกตัวที่สองเนี่ยครับ
ลูกสองเนาะแม่เพิ่นสมไป แม่ท้องแม่ท้องว่างบ่
แม่ แม่ท้องว่างอะ
อืมพร้อมผสมเนาะลูกผูเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ฮะ
สูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบห้า ราคาเปิดไว้เจ็ด
บีพอก ใหญ่ใหญ่
เจ็ดสิบห้าเนาะ นี่พี่น้อง
ใหญ่อีหลี
เป็นควายแม่ลูกพี่น้องนี่ลูกตัวผู้ลูกเพิ่นลูกนี่เนาะ
ครับผม
ลูกเพิ่นพี่น้อง
แต่มีคนสั่งอยู่คันบ่เอาก็ได้
นี่แม่เพิ่น
นี่นี่นี่น้องอยากอยากขายกล้วยเนี่ยอยาก
ท้องอีเลียงอยู่ ราคาเจ็ดสิบห้าราคาในต่อได้เนาะ
ครับผม
ห้อยหยังดอกห้อยเฮา
อ้อยบีครับ
ห้อยบีอยู่ไสบ้านเฮา
บ้านสวนม่อนครับ
บ้านสวนม่อนเนาะ
ทะเลบัวแดง
เบอร์โทรติดต่อ
ศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หก
สองหนึ่งห้าหนึ่งครับ
ครับผู้ใดสนใจก็โทรสอบถาม ต่อรองน้ำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้องแม่ลูก
มีหอนหมักกะแรงกัน
พี่น้องมาเบิ่งควายถึก ของเฮาบ่ตานี่ ลูกบักหยังเนาะ เบิ่มผู้ดิน <laughs> เป็นควายผู้พี่น้อง ควายผู้ อันอายุเพิ่นได้จักปีแล้ว ปีกว่าโอ้ท้องอ้างดีพี่น้อง ปีกว่าเนาะ ว่ายังหน่อยอยู่พี่น้องท้องอ้างดีอยู่ เปิดไปเท่าไหร่แล้วตา
สองหมื่นห้า
ฮะ <laughs> เศร้าเศร้าหาบ่ โอ้เศร้าหาร้อยพี่น้อง สองหมื่น สองหมื่นหาหาพันห้าร้อยบ่ เศร้าหาหาร้อย โอ้พี่น้องท้องอ้างดีอยู่ ราคานี่ต่อได้เนาะ ต่อรองได้ห้อยยังซื้อเฮา ซื้อเฮาว่าจั่งใด
พ่อประกอบครับ
พอประกอบเนาะ อยู่ทางใดบ้านเฮา
น้องเมฆครับ
น้องเมกเบอร์โทรสอบถาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์
สี่สี่เก้าห้า
สี่สี่เก้าห้าพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเป็นควายผู้พี่น้อง ควายผู้ ผู้ใดสนใจก็มาสอบถามมาเพิ่นเอาพี่น้อง ตัวนึงพี่น้องอันเจ้าเดียวกัน ตัวนี้เพิ่นห้องไว้สองหมื่นสี่พี่น้อง ราคาสองหมื่นสี่ราคานี่ต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เจ้าของเพิ่นยังบ่มาอยู่พี่น้องแม่นี่
ครับ
ตัวแม่นี่บ่
แม่น
โอ้แม่นอนนี่ห้องไว้สิบเจ็ด
เปิดไปสิบเจ็ด
มันตัวผู้เด้บัดนี้
ตัวพุ่นเศร้าหา
ราคาเศร้าหา
ครับ
ลูกบักหยังเนาะนี่เนาะ
จักมันก็จะเสื่องกันอยู่ใส่บุญ
โอ้
เสื่องเลยเสื่องกัน
บ่ได้เบิ่งเขาเจ้าเนาะ <laughs> เลยบ่จักพอมัน
ลูกลูกบักจอบร้อย
โอ้ราคาเศร้าหา
ครับราคาคาน
โอ้ห้องโอ้มันงามเนาะ
คานเศร้าหาครับ
พี่น้อง เพิ่นว่าเศร้าหาว่าซั่น
เศร้าสองเศร้าสามนี่ละ
เนาะเออห้องห้องราคาห้องไว้ซื่อเนาะ ราคายังต่อได้อีกพี่น้องเพิ่นว่าแต่ว่าแม่นี่
ขันยังบ่ได้ตัวมีแต่กาแฟกับซื้อเหล้าเนาะ
โอ้
ห้าบาทกับห้าบาทสิบบาทกับสิบบาทเลย
อืมต่อบ่ได้เนาะ
ครับ
ต่อเขาเจ้าก็บ่ขายให้แล้ว โอ้อันนี้สิบเจ็ดเนาะ
ตัวนี้ก็พ่อซื้อคนนี้นี่
ห้อยยังล่ะซื้อเฮา
ผมบอกเจ้าของตลาดนี่แหละครับ
อ่า โอ้เจ้าของตลาดเนาะมีเบอร์โทรบ่เนาะ
มีครับมี
บอกพี่น้องเฮาเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองสองหนึ่ง
สองสองหนึ่ง
สองสองหกสี่
สองสองหกสี่เจ้าของตลาดเนาะ
ครับพ่อเมียงว่าสัน
ผู้เออพ่อหมิงผู้ใดสนใจล่ะโทรมาเลยพี่น้องอันแม่ใหญ่ๆของเฮาบ่นั่น
แม่นครับแม่น
บ่แม่นก็แม่นเนาะ
แม่น
นี่พี่น้องแม่นึงบักใหญ่เลยนี่มันมีลูกบ่ในท้องมันนี่
ผมขายออกตัวลูกมันซ้ำกันนี่ละ
โอ้แยกลูก
ซ้ำตัวขาวนี่ละซ้ำตัวขาวนี่ละ
โอ้
ขายออกบ้าน
แยกออกไป แม่เพิ่นมั่นบ่
ม่านมันยังวันม่านครับผม
โอ้ท้องว่างเนาะ
ผมมีเสื่อง ผมมีทับ
ราคาเพิ่นเท่าไหร่ล่ะนี่
ราคาห้าหมื่นห้านี่ละ
ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าราคานี่ต่อได้เนาะ
ครับ
ความสูงเพิ่นสูงเท่าไหร่เนาะ
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด
เอ็ด ร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย
ร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง
ร้อยสี่สิบเอ็ด
ร้อยสี่สิบเอ็ด แต่เป็นควายหลายลูกแล้วเนาะ
หกลูกเหรอ
หกลูกพี่น้อง
ว่าเนาะ
อ่า ผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาสอบถามมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้ออันแม่นี่เด้
ต่อพีก ตัวนี้ว่าเสียวสิบห้าพัน
โอ้สิบห้าพันพี่น้อง
ตัวพันไหนสิบสองมันเลยมาขายกัน
อืมตัวแม่หรือผู้ล่ะนี่
ตัวผู้ครับตัวผู้
ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้
ผู้เพิ่นห้องไว้สิบห้าพันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็มาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง ตลาดนี้เปิดทุกวันจันทร์เนาะ
ครับ
ทุกวันจันทร์พี่น้องผู้ใดต้องการมาได้เนาะ
มาเลย มามาแต่แรกวันอาทิตย์ก็ได้
โอ้มานอนอยู่พี่เนาะ
ครับมานอนมีมีที่พักที่พ่อเศร้า
มานอนอยู่ตลาด มีที่รองรับอยู่พี่น้องมีที่ให้เช่าอยู่
เรียบร้อยห้องน้ำห้องในเพียบ
อยู่อันอยู่ไสบ้านมองอยู่มันตลาดนี่นะมองที่ตั้งเพื่อนบ้านหยังนี่
ที่ตั้งเออเขาเอิ้นตลาดนนสำราญ
นู่นสำล้านเนาะ
บ้านเซวาน
บ้านนู่นสำล้านอำเภอไชยวาน
นนสำราญอำเภอเซวาน
ตลาดนั้นตั้งอยู่บ้านนู่นสำล้าน
ตลาดสถานที่นี่เขาเอิ้นนนสำราญ
โอ้ตั้งอยู่สถานที่ที่ตั้งของตลาดโน่นสำล้านพี่น้อง
ครับ
อำเภอไชยวานเนาะ
ครับครับ
จังหวัดจังหวัดอุดรนี่เนาะ
อุดร
จังหวัดอุดรเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าสกลเด้อบ่แม่นเด้อ
จังหวัด
จังหวัดอุดรเคยทายแต่สกลนะบ่ว่าจังหวัดสกลบ่แม่นเด้อ
อุดร
มันขึ้นอุดรเนาะขึ้นอุดรพี่น้องเปิดทุกมื้อวันจันทร์เนาะ
ครับ วันจันทร์
ผู้ใดต้องการ
มันน้ำมาแรงน้ำมาแรงวันอาทิตย์มาเลย
อ่า วันอาทิตย์มาได้เนาะผู้ใดต้องการอยากมาขายงัวขายควายก็มาได้พี่น้อง
เปิดให้ มานอนพี่ก็ได้
มีที่พักให้พักพร้อมเรียบร้อยพี่น้อง
ครับ ของน้ำของในมีเพียบ
อืม เบิ่งแม่ลูก ลูกจักตัวล่ะ
สองสามโตแล้วครับ
ลูกสามเนาะแม่สมไป
ผสมนะครับ
สมยังไว้เนาะ
ผสมมันบ้านนะครับ
สมบันบันพี่น้องแม่เพิ่นสูงเท่าไหร่ฮะ
ผมก็ว่าได้วัดคือกันนะครับ
ประมาณร้อยสามหอดเนาะ ลูกตัวผู้พี่น้องราคาเขาห้องไว้หลายปานใด
หกหมื่นครับ
ราคาหกหมื่นพี่น้อง ควายลูกสองประมาณสามเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นนั่นสมเรียบร้อยแต่ว่าหันสมตัวไว้เนาะ
แม่นครับ
สมตัวไว้พี่น้องควายก็สูงประมาณร้อยสามสิบนี่แหละพี่น้อง ราคาเปิดไว้ราคา
หกหมื่นครับ
หกหมื่นเนาะห้อยหยังเฮาซื้อ
ซื้อปลาต้นครับ
ต้นอยู่ไสบ้านเฮา
กูกุมภาวะ
กุมภาวะมีเบอร์โทรบ่
นี่ครับ
บอกพี่น้องแน่
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามห้าศูนย์
สามห้าศูนย์
เก้าสามแปดสองครับ
เก้าสามแปดสองห้อยต้นเนาะ
ครับ
เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองได้พี่น้อง เพิ่นกำลังเอาลงรถอยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แม่สาวบ่เนาะ
จ้า
โอ้แม่สาว สมไปหึ
ผสมหมักไหม้ไว้ว่าซั่นเจ้าของ
โอ้สมใหม่ไว้ได้จักเดือนแล้ว
ได้เท่าใดล่ะเหรอ ผ่านสามรอบไป ผ่านสามรอบนี่ล่ะได้ใบเพิ่น
เนาะ เพิ่นว่าสมใหม่ไว้พี่น้องผ่านสามรอบ สูงเท่าใดคือความสูงเพิ่น
บ่ได้วัดคือกันแหมจ้ะ
เนาะ กาเบิ่งฮอดเท่าใดร้อยเศร้าเท่าใดเศร้าหาบ่
สิเลยอยู่ดอก
เนาะ
เศร้าหาเศร้าหกขึ้นอยู่ดอก
เศร้าหาเศร้าหกเนาะ
จ้ะ
ราคาเพิ่นเท่าใดตั้งไว้
สี่หมื่นเก้าจ้ะ
สี่สิบเก้าพี่น้อง ราคานี่ต่อได้เนาะ
ต่อรองได้จ้ะ
ต่อรองได้มาสองตัว
มาสองตัวจ้ะ
อยู่ทางใดเฮาห้อยเฮาอยู่ทางใด
อยู่อำเภอประจักษ์ไงจ้ะ
อำเภอประจักษ์อุดรเนาะ
จ้ะอุดร
ทางอุดรพี่น้อง โอ้แม่ใหญ่แม่นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวนั้นท้องแปดเดือนกว่าแล้วจ้ะท้อง
โอ้ท้องเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นี่จ้ะ
แม่นี่ท้องเจ้าสั้นไว้พี่น้อง
ตรวจท้องแล้ว
ท้องเจ้าสั้น
จ้ะ เจ็ดสิบเปิดไปเจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดหมื่นพี่น้องท้องจักเดือนก็
แปดเดือนกว่าแล้วจ้ะ
ท้องแปดเดือนท้องเจ้าสั้นพี่น้องลูกจักตัวแล้วเหรอแม่เพิ่น
เพิ่นว่าลูกตัวที่สี่ซื้อเพิ่น
ลูกสี่เนาะความสูงเลย
ร้อยสามสิบห้าไหมจ้ะ
ความสูงร้อยสามห้าพี่น้อง ราคาเปิดไว้
เจ็ดหมื่นจ้ะ
เจ็ดเนาะราคาเนี่ยต่อได้เนาะ
ต่อรองได้ จ้ะ
ห้อยยังละซื้อเฮา
ตัวน้อยจักบาทครับนั่น
ห้อยยัง
สี่หมื่นเก้าจ้ะต่อรองได้
ซื้อไว้ยังไง
ห้อยติ้วจ้ะอำเภอประจักษ์
ห้อยติว อำเภอประจักษ์เบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์เก้าจ้ะ
หนึ่งศูนย์เก้าห้อยติวเนาะทางประจักษ์เด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองอะไรพี่น้อง
แม่นี่ให้ลูกงามจ้ะ
อืมเพิ่นว่าส่งลูกดิ
มีผลงานมาหลายตัวแล้ว
อืม ท้องแปดเดือนเพิ่นว่าพี่น้อง ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามมาต่อรองเบิ่งพี่น้อง ค่อยบ่ค่อยหลายพี่น้องมื้อนี้มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ